สวัสดีครับพวกผมช่องการเกษตรนะครับ วันนี้ก็นะครับจะเอาไตรโครมาที่เพาะนะครับ อันนี้เพาะจาก ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวถุงละห้าบาทครับ อันนี้ที่กินไม่หมดนะครับ ก็ เอาเชื้อมาโรยนะครับนี่ นะครับเชื้อเดินดีมากนะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ป้องกันพวกโรคพืชโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ครับ ป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรานะครับ อันนี้ใช้ในการปลูกพืชปลูกในระบบอินทรีย์นะครับ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ นี่ นี่ได้มาแล้วก็ขยำแบบนี้นะ อันนี้ดำๆนี้ก็คือปุ๋ยหมักนะครับ นี่ ปุ๋ยหมักที่เราจะนำไปใช้ปลูกเมลอนนะครับ เป็นปุ๋ยมูลค้างคาวนะครับ ผสมกับมูลช้าง โหเชื้อราเดินดีมากนะครับ นี่ แล้วก่อนหน้านั้นก็ใส่เชื้อราไปแล้วรอบหนึ่งนะครับนี่ฮะ นี่คือขาวๆก็คือเชื้อรานะฮะไตรโคเดอร์มา นี่นะครับ ก็ปลูกเมลอนก็ในระยะแรกนะก็ จะใช้ ต้นละประมาณครึ่งช้อนนะครับ นะครับ ช่วยให้เมลอนเจริญเติบโตดีนะฮะ เติบโตดีมากนะครับเพราะว่าทดลองใช้แล้วนะครับ นะครับ สูตรนี้ใช้ปลูกเมลอนนะครับ ในระยะแรกนะครับ ครับพวกรากพวกอะไรแพร่กระจายดีมากนะครับ ไหน อืม นี่ก็ปิดไว้นะครับ ขอให้อากาศเข้า ไม่ให้โดนแดดนะครับ ฝั่งทางนี้เป็น นี่ ก็ผมก็จะเอามาใส่ นะครับที่ปลูกนะอันนี้คือ ดอกกุหลาบสีขาวนะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับนี่ฮะแตกยอดอย่างดีนะครับ แล้วก็บางส่วนที่ออกดอกแล้วนะครับนี่ฮะ ออกดอกไร้วันแล้วนะครับ นี่ฮะสวยงามมากนะครับ นี่เป็นหลุมเต๋านะครับ ฝั่งทางนี้นะครับเป็น นี่ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เป็นน้ำหมักนะครับ อันนี้ก็ช่วยให้พืชเจริญเติบโตดีนะครับอันนี้ ครับลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงนะครับ ลดพวกดินกรดนะครับตัวนี้ เพิ่มธาตุอาหารให้กับดินนะครับ มีกรดอะมิโนนะครับ ที่จำเป็นนะครับสำหรับการเจริญเติบโตของพืชนะครับอันนี้ คล้ายๆกับปุ๋ยไอ้ยูเรียนะครับประมาณนี้ นะครับ ก็เอาไปฉีดพืชนะครับ ส่วนผสมในนี้ก็คือไข่พวกไข่ผงชูรสนะครับ ไข่ผงชูรสน้ำปลานะครับ แก้พวกดินกรดได้นะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์นี้ทนเค็มนะครับ อืม นี่สวยงามมากครับ เถา โอเคครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ในช่องการเกษตรด้วยครับผม สวัสดีครับ